เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับที่หลังจากที่ผมเนี่ยหายไปนานนะครับผมเป็นเดือนเลยนะก็เกือบเดือนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็นั่นแหละนะมารีวิว mod เหมือนเดิมนะครับผมมาแจก mod นะครับแล้ว mod ในวันนี้นะครับผมก็นั่นแหละนะฮะตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็มาแจกเป็น mod ก็อดซิลล่านั่นเองนะครับผม เจ้าก็อดซิลล่านะครับ สำหรับเจ้า mod ตัวนี้นะผมถ้าเราอยู่ไกลมันก็ไม่ขึ้นเนาะ นี่นะผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ค่อย lag นะผมสำหรับโทรศัพท์เนี่ยที่สเปคต่ำๆนะผมก็สามารถเล่นได้นะครับซึ่ง มันก็ดีนะครับเจ้าตัวนี้แล้วก็มีแอนิเมชันนะครับในการปล่อยลำแสงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะ ปล่อยลำแสงออกมา อย่างหล่อเท่ครับ ประมาณนี้เลยนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปล่อยลำแสงของมันนะแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยก็ ทำดีมากนะครับผมรายละเอียดก็เยอะอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวก็อดซิลล่าตัวสีดำนะครับผม เอาละครับเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมสำหรับตัวต่อไปนะครับผมก็จะเอาอันต่อไปเลยนะ โอเคอันนี้แล้วกันปึ๊บ ก็จะเป็นหน้าตาแบบ คล้ายๆจระเข้นะครับผม มันก็คล้ายๆจระเข้บวกกับก็อดซิลล่าใช่ไหม ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้จักนะตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคครับตัวต่อไปกันเลยแล้วกัน ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็น หมาป่านะครับผมผสมจระเข้นะครับผม มั้ง <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม <coughs> แล้วก็จะมีนะครับผมเป็น เจ้าตัวมังกรนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมตัวอะไรไม่รู้นะครับเหมือนไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลยแล้วก็อันนี้นะผมก็จะเป็นหุ่นนะครับผมคล้ายๆหุ่นนะแล้วก็มีดาบนะครับผมอาจจะเป็นแบบนักรบอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีผีเสื้อนะครับผมผีเสื้อนะครับ แล้วก็ คลิปต่อไปนะผมก็จะมาแจกเป็น mod pack นะครับภาพสวยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมสวัสดีนะครับ